ใครก็ไม่รู้
คิดไม่ผิด ที่ติดตาม หัวใจ ศรราม แทบเปราะ แถมผิวก็เกลี้ยง เสียงก็เพราะ ดูแล้วช่างเหมาะ ช่างเหม่ง เจ้าเป็นเทพี หรือวีนัส หัวใจหวัดหวาด วิดวิด ดูปากน้อย จมูกนิด พรังมา ยืนพิง ยืนเพ่ง แม่สาริกา ลิ้นทอง สวยจริงเจ้าของ เสียงเพลง
ฟังคำคมเขา ชมว่างาม ของพระเอกศรราม วัยรุ่น นี่มัน เป็นบาปหรือเป็นบุญ มายืนลุ้น รีบเร่ง มาชม ว่าคมสัน ช่างปากหวาน วอน มาอ่อนอ้อนแม้ ช่างไม่อาย หรือมีนิสัย อวดเบ่ง ชอบรับ งานมาก หักหอม อีกหน่อยจะสอบ คนเซ็ง
ไม่ต้องห่วงพี่หรอก พี่แข็งอยู่แล้ว
หมายถึงอะไร
ร่างกายแข็งแรงไง
อ๋อ โถ
ดูรางวัลนะครับดูรางวัล
รับรางวัลก่อน
พูดให้หมดคำสิจ้าพ่อคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
แล้วตั้งแต่ข้าพเจ้า อยู่ในแผ่นดินนี้มาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ข้าพเจ้าไม่เคยพบเห็นใครหน้าตาสะสวยเหมือนกับแม่นางมาก่อนเลย
อ้าวแล้วเธอจะเคยเห็นฉันได้ยังไงฉันเพิ่งจะเข้ามาอยู่แผ่นดินนี้ได้เพียงแค่2 วันเองนะจ๊ะ
ฮะ เพิ่งเข้ามาอยู่ในม่านมันทะเลได้เพียงแค่2 วันเท่านั้นเอง
ใช่
<laughs> แสดงว่าม่านมันทะเลเนี่ยมันคงน่าเที่ยวน่าอยู่ใช่หรือเปล่ามาอยู่ได้2 วันแล้วก็คงจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆเป็นเดือนเป็นปีแต่พูดถูกไหม
ไม่ถูกเลย พูดแล้วก็โมโหจริงๆนี่เธอรู้ไหมถ้าหากว่าวันไหนนี่นะที่ฉันเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากมองดูโลกได้ฉันจะรีบออกจากแผ่นดินนี้ทันทีเลย
เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆถึงจะต้องออกจากม่านมันทะเลไปเลย มันไม่ดีตรงไหนมันไม่น่าอยู่ตรงไหนบอกเราได้หรือเปล่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะก็เธอว่าไหมล่ะคนแผ่นดินนี้เขาเป็นคนแบบไหนก็ไม่รู้เวลานึกรักก็สายคนไปรับแต่พอเวลานึกเกลียดนึกโกรธขึ้นมาก็สายคนไปฆ่าเห็นจะไม่คนเป็นผักเป็นปลาถ้าหากว่าเป็นเธอ เธอจะรู้สึกยังไงบ้างล่ะฮะ
เมื่อมาทะเลมีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ
แล้วทำไมเราไม่รู้มาก่อน เวลานึกรักก็ให้คนไปรับ แต่พอนึกเกลียดนึกโกรธ ก็สั่งให้คนไปฆ่า ใช่คนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่เขาตกใจหมด
นี่ใคร
เขาสาวรางวัลมาให้ไปแล้วไปแล้วรางวัลก่อน
งั้น คนสวยรอสักครู่นะ
อุ้ยว่า
ขอบคุณครับ
เขิน
บ้ายอนะชมหน่อยไม่ได้เลย
เธอก็ ขอบคุณนะคะ
รอสักครู่นะครับ
ฉันรอได้ไม่เป็นไร
นี่ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ดีแล้วครับเป็นผู้ชายต้องพกแม็กเย็บรางวัลนะครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
นะครับขอบคุณ
มานี่เลย เอานู่นนู่น
ครับอ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เห็นไหม
ทำไมอ๋อ
เด็กมากมันทะเลน่ารักจะตาย แล้วไม่น่าเที่ยวไม่น่าอยู่ตรงไหน
ของเขาอะ
ในม่านมันทะเล
ของเขาไปไหน แรงมาก
มีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเวลาที่นึกรักก็ให้คนไปรับแต่พอนึกเกลียดนึกโกรธก็สั่งให้คนไปฆ่า
ก็ใช่นะสิ ใช่
ทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลยมันทำแบบนี้นะ แสดงว่ามันต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆเธอ
ถูก
จำชื่อมันได้หรือเปล่ามันมีชื่อว่าอะไรบอกข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าจะไปจัดการมันอย่างนี้
ได้ ชื่อมันเนี่ยเหรอมันชื่อว่าไอ้ ไปไปไป มามา มามาไปไปอะไรเนี่ยแหละ
ฮะ
ฉันจำไม่ได้อะแต่ว่ามันมีคำว่าไปไปกับมามานี่แหละเธอช่วยฉันนึกหน่อยได้ไหม
มามาไปไป
ไปไปมามา มีไหมลองนึกสิ
ใช่มันชื่อนี้เปล่า
ชื่ออะไรนะ
ไอ้นกปกหม่ำๆอะไรนั่นน่ะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องหมา
มามาไปไป
ไปไปมามา
เอ๊ะ
นึกไม่ออกนี่นะ
จะใช่มังสุมาหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้เนี่ย
ชื่อ ไปไปมามา
ลองถามดูหน่อย
มามาไปไป
มังสุมา
ชื่ออะไรนะ
นี่แม่นาง ใช่คนนี้หรือเปล่า
ใครบอกมาสิ
มังสุมา
มังสมา ฉันว่าไม่
ไม่ใช่
ใช่เลย มันชื่อว่าไอ้มังสมา มันนั่นแหละมันตัวดีเลย
จริงเหรอ
จริง
ถ้าหากว่า เป็นองค์กษัตริย์มังสุมา
มาแล้ว มาแล้วเป็นไงล่ะ
เธอเนี่ยนะ
อะไร
เป็นคนแบบไหนเนี่ยรีดไถตังเด็กตัวแค่นี้
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรแล้วฉันถ่ายตังเด็กน้องเขาให้นะลูกขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับลูก
แต่เด็กแต่เล็กเลยนะ
ตกลงจ้า
ตัวแค่นี้ให้แหวนผู้หญิงแต่เด็กเลยนะ
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณในวันน้ำใจนะคะ นั่นแหละไม่ใช่ไม่มาสมา
ถ้าเกิดว่าเป็นองค์กษัตริย์มังสุมา
รู้จักไหม
ฉันจะบอกให้เธอได้รู้เอาไว้นะ
ฮะ ว่า
ว่าความจริงแล้วองค์กษัตริย์มังสุมาเขาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา และถ้าหากว่าใคร ไม่ไปหมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรีขององค์กษัตริย์มังสุมาองค์มังสุมาจะไม่โมโหร้ายอย่างที่ แม่นางกำลังเข้าใจอยู่
นี่ฉันว่านะคนที่กำลังจะเข้าใจผิดน่าจะเป็นเธอซะมากกว่านะ
ฉันเนี่ยเหรอเข้าใจผิด
ก็ใช่นะสิเพราะว่าอะไรรู้ไหมเธอจะมารู้จักมันดีกว่าฉันได้ยังไงก็ฉันไอ้มังสุมานฉันเป็นเพื่อนเก่ากับมันมาก่อน
มัน
ฉันรู้ดีเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไงมันทั้งชั่วมันทั้งเลวมันเลวมากๆเลยนะเธอ
แล้ว เต็มหน้าเลย ใจเย็นก่อน
เพื่อนกันอ่ะ
เธออย่ามาเถียงฉันนะ
อย่ามาเถียงฉันนะเธอน่ะ
ฉันเนี่ยรู้จักองค์กษัตริย์มังสุมาดีนะ
เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง
ก็เพราะว่าฉันนี่แหละให้นามว่า องค์มังสุมา
ก็บอกว่ามังสุ
นี่ไง ไอ้มามาเองเลย ขำใหญ่
มาแล้ว
ใช่
ฉัน
ไปเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เอ้า เดี๋ยวแม่นางจะไปไหนกลับมานี่ก่อน